สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Celeb Math by ครูออฟนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสรุปนะเนื้อหาหัวข้อฟังก์ชันตรีโกณมิติของม.5 นะครับ โดยครูจะแบ่งเป็น EP ย่อยๆเนาะเพื่อให้น้องได้ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไปนะครับ โดยนี้เป็น EP แรกเนาะเกี่ยวกับฟังก์ชันไซน์แล้วก็โคไซน์นะครับ แต่ก่อนดูนะครับ น้องๆอย่าลืมกด subscribe ช่องของครูด้วยเนาะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรน้องๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ สำหรับหัวข้อแรกนะครับ ในฟังก์ชันตรีโกณมิติในม.ปลายเนาะก็คือฟังก์ชันไซน์แล้วก็โคไซน์นะครับ ก็คือค่าไซน์กับค่า cos นั่นเองนะครับนะโคไซน์ก็คือค่า cos นะครับ ซึ่งในตอนสมัยม.ต้นเนี้ย จะอธิบายการหาค่าไซน์ค่า cos โดยใช้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากถูกไหม ส่วนในม.ปลายนะครับ เราจะอธิบายโดยการใช้วงกลม1หน่วยนะรูปนี้ก็คือวงกลม1หน่วย ก็คือวงกลมที่มีรัศมี1หน่วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลองพิจารณาเนาะ แกน ตั้งก็คือค่า y นะครับ แกนนอนก็คือแกน x ถูกไหมถ้าลองพิจารณาตามจุดตัด ของแกน x แกน y นะสมมติครูพิจารณาจุดแรกตรงนี้นะครับ มันก็เป็นขั้วอันดับอะไรครับ x มีค่าเป็น1ถูกไหมเพราะวงกลมมัน1หน่วย ค่า y มีค่าเป็น0นะครับ ถ้าลองพิจารณาที่ตรงนี้ด้านบนจุดตัดแกน y ด้านบน ค่า x ก็จะมีค่าเป็น0ค่า y มีค่าเป็น1ถูกไหมครับ ถ้าเรามาพิจารณา จุดตัดแกน x นะครับ ด้านซ้ายเนาะค่า x ก็จะมีค่าเป็น -1 ถูกไหมค่า y มีค่าเป็น0นะครับแล้วก็ถ้าลองพิจารณา จุดตัดแกน y ด้านล่างนะครับ x จะมีค่าเป็น0 y มีค่าเป็น -1 นะครับ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเราวัดนะครับโดยจุดเริ่มต้นเราจะเริ่มต้นที่จุดนี้ นะจุด x 1 y 0 ตรงนี้จุดเริ่มต้นบนแกน x นะครับถ้าเราวัด มุมนะครับ จากจุดนี้ขึ้นไป ตามเส้นรอบวงนี้เนาะ มุมที่ได้ก็จะเป็นมุมเซตานะครับนะสมมุติถ้าครูวัด มายังจุดนี้สมมติเป็นสีแดงตรงนี้ จากจุดนี้นะ จากจุด10ไปตรงนี้มุมที่ได้ก็คือมุมเซตานะครับ จุดนี้ก็จะมีขั้วอันดับเป็น x y ซึ่งยังไม่รู้ว่ามีค่าเท่าไหร่ เนาะ ประเด็นก็คืออยู่ตรงนี้นะครับว่ามุมเซตาตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนาะกับค่า x y เนี่ยเขาบอกว่าค่า x y ก็คือค่า cos กับค่า sin เซตานั่นเองนะครับโดยที่ค่า x เนี่ยมีค่าเป็น cos เซตา เนาะค่า y จะมีค่าเท่ากับ sin เซตานั่นเอง นะครับ อันนี้ครูจะไม่อธิบายว่าที่มาเป็นยังไงอะไรนะนี่คือสรุปมาเลยว่า บนเส้นรอบวงของวงกลม1หน่วยจากจุดเริ่มต้นจุดนี้นะจากขั้วอันดับ1 0ถ้ามีการขึ้นไปทางด้านบนก็คือในทิศ ทวนเข็มนาฬิกาเป็นมุมเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้เป็นมุมเซตา จุดขั้วอันดับ x y ตรงนี้ก็คือค่า cos เซตากับค่า sin เซตานั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นมุมนี้กี่องศาค่า cos ก็คือค่า x บนรูปวงกลมนะครับส่วนค่า sin เซตาก็จะเป็นค่า y นะ sin y นะ sin y เป็นค่า y บน จุดบนรูปวงกลมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่น้องๆจะต้องรู้จากตรงนี้นะ เราเริ่มจากจุดตรงนี้ถูกไหมครับพอสตาร์ทจากเส้นตรงนี้ขึ้นมาเนาะแสดงว่าถ้าจุดตรงนี้ก็คือ0องศา แม้เมื่อกี้สรุปไปแล้วนะครับว่าค่า x ก็คือค่า cos ค่า y ก็คือค่า sin นะครับวงกลม1วงเท่ากับ360องศาถูกไหมเพราะฉะนั้นสตาร์ทตรงนี้ปุ๊บนี่ก็คือที่0องศา ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นน้องๆจะต้องรู้ทันทีนะต่อจากนี้ไปว่า0องศาเป็นไงครับ ค่า cos 0องศาจะมีค่าเป็น1ถูกไหมค่า sin 0องศามีค่าเป็น0ไหมครับนะน้องๆต้องรู้แล้วแต่ไม่ได้บอกให้ต้องจำแต่ให้เราจำภาพอะไร จำภาพวงกลม1หน่วยเนี้ยไป เพราะเรามุม30 60 45น้องๆจำมาแล้วตั้งแต่ม.ต้นถูกไหมครับ อันนี้เราต้องเพิ่มเติมแล้วนะ จากวงกลม1หน่วยจุดที่ครูจุดเอาไว้นะครับมันก็คือที่เรารู้อยู่แล้วถูกไหมเราสตาร์ทจากตรงนี้ ก็คือ0องศา เราท่องไปแล้วนะ x cos sin y ถูกไหม sin y เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่า sin 0องศามีค่าเท่ากับ0 cos 0องศาเท่ากับ1แล้วน้องต้องรู้อะไรอีกก็เมื่อเราเคลื่อนไปตาม ทิศทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไปเรื่อยๆตึ้งถึงตรงนี้ จากระยะนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้เป็นกี่องศาครับ1มุมฉากถูกไหม1มุมฉากก็คือ90องศา ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น90องศาเป็นไงครับค่าไซน์มีค่าเป็น1 cos 90องศาเป็น0ถูกไหมเพราะ sin y นะ sin y เพราะฉะนั้น sin 90 องศามีค่าเป็น 1 ถูกไหม cos 90 องศาเป็น 0 ถูกไหมครับถ้าเราหมุนต่อ จาก 90 หมุนตึ๊ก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 ไปเรื่อยๆ มาถึงตรงนี้ ถูกไหมก็อีก 1 มุมฉาก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจากนี้มาถึงฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จะมีมุม 180 องศา ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้อีกแล้วว่า 180 องศาเป็นไงครับ ไซน์เป็น 0 ถูกไหมไซน์180 องศาก็คือ 0 องศา โทษเท่ากับ 0 แล้วก็ cos 180 องศามีค่าเท่ากับ -1 นะครับ แล้วถ้าเราหมุนต่อนะครับ จาก 180 หมุนไปอีก 90 องศา ถูกไหมอีก 1 มุมฉาก 180 บวกอีก 90 ก็คือ 270 องศา เนาะเราก็จะรู้ว่าไซน์270 องศามีค่าเป็น -1 แล้วก็ cos 270 องศามีค่าเป็น 0 นั่นเอง ถูกไหมครับ แล้วเมื่อเราหมุนต่อจาก 270 องศาไปอีก 90 องศา ก็จะเป็น 360 องศาพอดี ถูกไหม 1 วงกลมก็คือ 360 องศา นะครับ ซึ่งมันก็มาจบอยู่ที่ 0 องศาพอดี เพราะฉะนั้น 0 องศากับ 360 องศา ก็จะมีค่าไซน์ค่า cos ที่เท่ากันนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้น 0 องศา 360 องศา ก็จะมีค่าเหมือนกัน นั่นก็คือ cos 360 องศามีค่าเป็น 1 sin 360 องศาก็มีค่าเป็น 0 นั่นเอง มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ ถูกไหม1วงกลม หมุนต่อก็จะกลายเป็น 2 วงกลม หมุนต่อก็จะกลายเป็น 3 วงกลมไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วถ้าน้องๆสามารถวาดวงกลม 1 หน่วย ได้ ค่าไซน์คอสของพวก 0 90 180 270 หรือ 360 องศาเป็นไงครับ เราก็ไม่ต้องไปจำถูกไหม เราก็จะรู้ว่ามันอยู่จุดไหนของวงกลม เราก็จะสามารถที่จะเป็นไงครับ ตอบได้ว่าไซน์เป็นเท่าไหร่ cos เป็นเท่าไหร่ อย่าลืมนะ sin y นะ sin คือค่า y cos คือค่า x นะครับ ประเด็นถัดมานะครับ ที่น้องต้องรู้ก็คือเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามุมเป็นบวกนะ มุมเซตาเป็นบวก ก็คือเราจะต้อง หมุน ทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไปด้านบน ถูกไหมครับ แต่ว่าจริงๆมุมเซตาติดลบได้นะครับ ติดลบได้ โดยจะติดลบก็คือมันหมุนลงมาตามเข็มนาฬิกาจากจุด 10 ตรงนี้ เนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามุมติดลบก็คือต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาลงมาด้านล่างเนาะ เซตาก็จะติดลบนะครับอย่างสมมติหมุนลงมาด้านล่าง 90 องศาตามเข็มนาฬิกา ก็จะมุมก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับลบ90 องศาถูกไหมเพราะไซน์ของลบ90 องศาก็จะเป็นลบ1ไซน์ของลบ90ไอ้ cos ของลบ90 องศาก็จะเป็น0นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามุมเซตาเนาะสรุปได้ว่ามุมเซตาเนี้ยมากกว่า0มันจะต้องเริ่มจากอะไรฮะหมุน จากจุด10ไปในทิศ ทวนเข็มนาฬิกา เนาะ แต่ถ้าเซตาน้อยกว่า0เราก็จะหมุนจากจุด10ไปในทิศตามเข็มนาฬิกาลงมาด้านล่าง นะครับเพราะฉะนั้นอย่างเมื่อกี้ตัวอย่างเนาะที่พูดไปว่าถ้าเราหมุนลงมาด้านล่าง90องศามาอยู่ตรงนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็มุมก็จะมีค่ากับลบ90องศา นะครับมุมมีค่ากับลบ90องศา ไซน์ลบ90องศาจะเป็นลบ1 cos ลบ90องศาจะเป็น0นั่นเองนะครับ และอีกประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น้องๆจะต้องเข้าใจเลยเนาะก็คือจะเห็นว่านี่คือวงกลม1หน่วยถูกไหมวงกลม1หน่วยสมการวงกลมเราเรียนมาแล้วนะครับว่าสมการวงกลมสูตรก็คือ x ลบ h ยกกำลังสองบวก y ลบ k ยกกำลังสองเท่ากับ1ถูกไหมนี่คือสมการวงกลมถูกไหมครับนะสมการวงกลม ถ้าเราดูวงกลมของเราเป็นไงครับจุดศูนย์กลางคือจุด00แสดงว่า h คือ0 k คือ0ถูกไหม แล้วก็เป็นไงครับ เอาตรงนี้ไม่ใช่เท่ากับ1นะโทษทีมันต้องเป็นเท่ากับ r กำลังสองนะ r กำลังสอง สูตรสมการวงกลมคือ x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง ถ้าดูจากรูปของเราจุดศูนย์กลางคือจุด00แสดงว่า h คือ0 k คือ0วงกลมของเราเป็นวงกลม1หน่วยและรัศมีเป็น1เพราะฉะนั้นสมการวงกลมของเราในรูปนี้ก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ1กำลังสองก็คือ1นั่นเองนะครับ อ่ะแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับค่าไซน์ค่าคอสก็ตามที่เราบอกไปนะว่าไซน์เซตาคือค่า y cos เซตาคือค่า x ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็คืออะไรครับ x ตรงนี้ก็คือ cos เซตากำลังสองถูกไหม ส่วน y กำลังสองก็คือ sin เซตากำลังสองมีค่าต้องเท่ากับ1อันนี้คือข้อความที่น้องๆต้องจำเห็นไหมอันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของตรีโกณนั่นเองนะที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือ sin กำลังสองบวก cos กำลังสองเท่ากับ1เสมอ ซึ่งมันก็มาจากที่มาตรงนี้นั่นแหละก็คือมาจากสมการของวงกลมนั่นเองนะครับ เนาะ จากสมการวงกลมทำให้เราสรุปได้นะว่าค่าความสัมพันธ์นะเป็นเอกลักษณ์ของตรีโกณนะ sin กำลังสองบวก cos กำลังสองเท่ากับ 1 เสมอ นี่ต้องจำนะสำคัญมากๆนะครับ เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องนะ กด ถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ